สนับสนุนโดย
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
เป็นไง
โอ้ยตายละ
สวรรค์ชั้นเจ็ด
ขึ้นสวรรค์จริงๆโอ้
น่าอยู่มะ โอ้
ชอบมากเลยหีบหอบเนี่ย
ยิ่งท่าท่าอย่างนี้นะ
นี่คุณพี่ นี่ค่ะ อย่างนี้เลย
อ๋อโกนจักรแล้มายัง
อ๋อ ปิดก่อนก็ได้
คนตายต้องเบื่อ อ้าวบนรถไฟฟ้าก็โฆษณาเห็นไหม
เออ
สเปรย์ยี่ห้อหนึ่ง
เรโซนา powder spray roll-on
อ้าวแหม โฆษณาเรียบร้อย
โฆษณาเรียบร้อยจ้ะ
อ่ามาจ่ายค่าโฆษณาให้ด้วยนะเขาเต็มใจมากเลยสองข้างชูเต็มที่เลยไม่เกรงใจคนข้างๆเป็นลมนะ มั่นใจ
ไม่เกรงใจค่ะ
มั่นใจนะดิฉันชอบพี่เจ
เออ ชอบเหมือนกัน
ทั้งทั้งไปดูคอนเสิร์ตพี่เจทีไรนะคะคุณผู้ชมจากกี่ปีกี่ชาติสวรรค์ชั้นเจ็ดก็ไม่เคยตก
นะ เออ
อืม
ชอบเพลงช้าก็ชอบ
ไม่เคยตกสวรรค์
เพลงช้าก็ชอบ
อืม
ก็มันคา
ใช่
ใจ ข้างใน ลึกๆอุ้ยตายฟิน
เราไปเป็นแดนเซอร์กันไหม พี่เจรับอายุสามสิบกับสี่สิบมา
ทำไมถึงอยู่ดีๆมาเข้าเรื่องพี่เจเจตริน
อ๋อเราไม่สนใจแล้วเราสนใจแต่เพลงพี่เจ
เพลงได้ทุกเพลงนะเออเก็บมันเอาไว้
อ่า เออ
อะไรฟังลงในใจ
เอาเอาเอาไปคนเดียวเออจะเอาท่าไหน
ให้จดจำ <laughs> พอพอ
ตั้งแต่พี่เจมีข่าวว่ามีลูกคนแรกกับนางงามแล้วก็มีกับตัวจริงเสียงจริง
อืม ค่ะอุ้ยสาม
จน แฟนเป็นมะเร็งมีลูกสาม
สาม สามคน
สามหนุ่มสามมุม
สามหนุ่มสามมุมใช่อุ้ยหล่อด้วย
สุดยอดพี่เจ
อืม
เราไปดูคอนเสิร์ตนะเธอกี่สมัยก็อย่างที่บอกไม่เคยตกนะคะแล้วมันยังไงมันเหมือนเดิมอืมใช่ค่ะ
ค่ะ entertain ได้เนาะ
สุดยอดเพลงป๊อป
อืมแรปด้วยฮิปฮอปอ้าวไม่ใช่ฮิปฮอป
แรป แรปป๊อป
ป๊อป
เกือบจะร็อก
อืม
ก็ไม่ร็อก
ยังยังไม่ร็อกค่ะ
แต่ แต่ก็มันสะใจ
อ่า
พี่เจอายุเท่าไหร่เนี่ย
อุ้ยสี่สิบสามแล้ว
รุ่นพี่เรา
ยังแบบว่าดูเหมือนสามสิบกว่าอยู่เลยเนาะ
เราดีใจอะมีรุ่นพี่เข้ามาแล้วเรายืดเลยเห็นไหม
เออ ใช่เพราะว่าเขาอะ
อืม
เป็นนักกีฬาด้วยเขาออกกำลังกายอะไรอย่างนี้เป็นนักกีฬาเจ็ตสกีและยังทำงานอีกหลายอย่างเช่นพิธีกร
อืม ล่าล่าสุดปิ่นเขาหายจากอาการมะเร็งหรือยังไม่แน่ใจใช่ไหมเขาเป็นมะเร็ง
รู้สึก เอออันนี้ไม่แน่ใจพี่เจนคุณพี่เจน
ดิฉันดิฉันไม่แน่ใจนะเป็นในไขกระดูกตอนนั้นที่บอกเขาให้สัมภาษณ์ว่าหมอก็กระดูกออกมามีแต่หนองอ่ะเขารักษาถึงขั้นนั้นอ่ะ
จริง เหรอเออเราตกข่าวเราตกข่าว
อืมแต่ว่า สุดท้ายมาหายด้วยคุณหมออีกท่านหนึ่งที่ไม่ใช่โรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลอ่ะไปรักษาเอกชนเลี้ยงไข้จนกระทั่งมีหนองอยู่ในกระดูกดิฉันดูแล้วสงสารมาก
อืม อืม อืมอืม จริงเหรออุยตายน่ากลัวน่ากลัว
แต่เขาสู้ปิ่นเป็นคนที่สู้ในชีวิตสู้โลกนี้ที่อยากจะยืนหยัดบนโลกใบนี้แบบสวยงามแล้วก็สู้ได้คุณผู้ชม
อืม ค่ะ
อย่างที่บอกนะคนเป็นโรคถ้าเกิดว่าใจสู้สักอย่างใจแข็งสักอย่างเขาบอกลูกลูกลูกฟั่มต่อหน้าเขาเนี่ยก็คือเขาแบบเหมือนกับว่าตกอะไรอยากจะเอื้อมมือไปช่วยเขา
อืม เหรอไม่ได้ใช่ไหมอืม
ใช่ตอนที่รักษาใหม่ๆดิฉันก็ขนลุกนะ
น่าสงสารเออ
อ๋อดิฉันจำมาเป็นบทเรียนเลยว่าผู้หญิงคนนี้แกร่งจริงๆอืม
เราเราถึง ใช่เราถึงบอกคุณผู้ชมเนาะว่าจริงๆแล้วอะตอนนี้เราสุขภาพดีแต่เราไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้าเราจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องทาน
เออใช่เราต้องทานต้องดูแลตัวเองไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเนาะ
ใช่เบต้ากลูแคนผสมภูเขาอืม
อย่างอย่างเบต้าแคนใช่ ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าช่วยเสริมภูมิต้านทาน
สร้างระบบภูมิคุ้มกันนะคะให้เกิดภายในร่างกายก่อนที่จะก่อนที่จะเสียใจนะอ่าใช่
อืมใช่ค่ะ ใช่ก็คือเหมือนถ้าร่างกายเราแข็งแรงมีภูมิต้านทานเนี่ยโรคอะไรก็ไม่ถามหาไม่มาใกล้เออ
ไม่ไม่ไม่สามารถมาย่ำกลายเราได้
ใช่อืม
ซึ่งซึ่งน้องปิ่นก็เป็นตัวอย่างต้องบอกงี้นะพี่เจเรียกน้องปิ่นได้เธอต้องเรียกพี่ปิ่น
ค่ะ ได้ พี่ปิ่นโอ้ยตายแล้วรู้สึกดี
อื ม
<laughs> ค่ะ
มากไปไหมคะพี่เจก็รุ่นพี่เราเรามีรุ่นพี่แล้ว
ไม่แต่เขาหน้าเด็กไงพี่เจเจตลินอะ เหมือนวัยรุ่นอยู่เลย
สมัยดิฉันเรียนรามก็ไปเล่นเจ็ตสกีนะแต่ละวันต้องรอดักว่าพี่เจมาตอนไหนแล้วพี่เจก็ค่อยๆลดกระจกมาแล้วกรี๊ดกันมหาลัยรามสองแตก <laughs> ดิฉันดิฉันกรี๊ดไม่เป็นหรอกเพื่อนดิฉันกรี๊ดดิฉันก็ยืนยิ้มอย่างเดียวดูอย่างเดียว
อืม เหรอ อืม น่ารักเนาะ อืมน่ารักน่ารักก็ชอบผู้ชายคนเนี้ยโอ้ยหล่อได้ตลอดกาลจริงๆเป็นทั้งโอ้พิธีกรเป็นทั้ง
เขาเก่งด้วยนะอืม ทุกอย่าง
เจ้าของบริษัทผลิตรายการเออ
เจ้าของบริษัทผลิตรายการด้วยอืม
ใครอยากผลิตรายการไปหาคุณพี่เจเจตลินได้เลยไม่รู้ชื่ออะไรบริษัทอะไรโฆษณาให้ไม่ได้ซะงั้น
เดิมนะเขาไม่ได้ชื่อเจเจเจตรินนะ
อ๋อ
เขาชื่อสุด
กำมล
กมล
อืม
ก็อาจจะแบบออกไทยๆหน่อยนะแต่เจเตรินเหมาะกับเขากว่า
เหมาะกว่าถึงมาเปลี่ยน
เพราะว่าแค่แค่เดือนเดียวมาเปลี่ยนนะ
เออ
แสดงว่าคุณแม่บอกเอ๊ะสุดกมลแล้วเอาใหม่ดีกว่า
เอาใหม่
ทันสมัยหน่อย
เออใช่
อืมนะก็
ค่ะ
เป็นตำนานรักที่อมตะเหมือนกันนะกับปิ่น กับพี่ปิ่นเนาะปิ่นเกตมณี
เนาะ ลูกลูกสาวก็สวย
ใช่หรือเปล่าปิ่นเกตมณี
ใช่ลูกสาวก็สวย
ดิฉันลองดูว่าเธอจำได้ไหมเพราะเธออายุมากแล้ว
จุก จุกว่าอายุมากจุกเลย
จกเลยใช่ไหมคุยไม่ออกอืมเราแต่ไม่เห็นผลงานพี่เจนานแล้วนะ
จุกเลย เออ ก็มีอยู่ค่ะคุณพี่เจนเราก็ยังเห็นกันอยู่อย่าง
ไม่อัลบั้มเพลงยังไม่ออกนานแล้วแต่ว่าเขาก็ออกคอนเสิร์ตอยู่ด้วยเขาคงขี้เกียจออกอัลบั้มใหม่ดิฉันว่า
อ๋ อ รู้สึกว่าตอนนั้นเอ่อคอนเสิร์ตอะไรสักอย่างคุณน้องก็จำไม่ได้อีกแล้ว
ยังไงอมตะ อืม
ก็จะมีรวมตัวกันในในรุ่นรุ่นเขาอืม
อ๋อ เออในใน
รวมศิลปิน
ไม่ดีเลยนะในรุ่นเขาพูดพูดออกมาได้คนเรา
รวมศิลปินมีพี่มอสมีอะไรอย่างนี้
ตายเธอเราจะไม่ขายสินค้ากันแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ตายแล้วตายแล้วนิวเคซีไลท์พลัสอะค่ะ
ตายแล้ว ยังไม่เห็นสามนาทีแล้วเนี่ยพูดเรื่องพี่เจไม่ได้เลยอ่ะเออ
อืม
นะคะก็นิวเคซีไลฟ์พลัสมีสารที่ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็สร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะโรคมะเร็งเบาหวาน
ค่ะ
อ่าหลอดเลือดแข็งตัวโรคหัวใจโรคอะไรอีก เบาหวานก็คุยไปแล้ว
หลอดเลือด
อ่าหลอดเลือดอ่านะคะก็หลายๆสารพัด
คุยไปแล้ว ค่ะ
โรคที่เบต้ากลูแคนกับพลูคาวมีคุณสมบัติ
ช่วยอ่าป้องกันช่วยภูมิ
ป้องกันได้นะคะ
ภูมิต้านทาน
ก็มีคุณสมบัติในการรักษาด้วยจากผลงานวิจัยกว่า
อ่า ค่ะ
หนึ่งพัน ครั้งจากหลายมหาวิทยาลัยอเมริกาออสเตรเลียค่ะเหลือเวลาเล็กน้อยค่ะไปฟังเพลงพี่เจกันต่อ
อืม ค่ะ
ค่ะดิฉันแดนก่อนละ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ สวยเลือกได้ค่ะ เลือก บี วัน
อยากสุขภาพดี สวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง บี วัน นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ บี วัน เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะ เกี่ยวกับมดลูกค่ะ คนที่ว่ามีลูกแล้ว อาจจะหย่อนคล้อย ถ้าทาน บี วัน ที่จะดีขึ้นนะคะ นิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะ โดยจุดนี้จ้านี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี แล้วก็เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ค่ะ
ค่ะช่วงที่สองของรายการ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ใครอยากสวยก็เรียนเชิญนะคะบีวันซีวีต้อนรับคุณอยู่
ค่ะ เสมอค่ะโทรเข้ามาค่ะ
อืม นอกเหนือจากคู่พี่พี่น้องปิ่นกับพี่เจเจตตินที่เราคุยไปแล้วมีคู่รักอมตะยิ่งกว่านิรันดร์กาลด้วยคือพ่อทุม
ค่ะ อืม ใช่ น่าสงสาร
กับแม่
พ่อรองแม่ทุม
พ่อทุมกับแม่ร้อง ดิฉันกินเยอะเมื่อกี้เอามาให้กินได้ยังไง
<laughs> พ่อรองแม่ทุมเขามูลคดีพ่อทุมพ่อทุม
ดิฉันบอกอะไรนะ ดิฉันบอกพ่อทุมแม่ร้องใช่ไหมจะบอกแม่ร้องพอทุมเสร็จนั่งคิดเอ๊ะแม่ร้องใช่หรือเปล่า
พ่อรองแม่พ่อรองแม่ทุมเขามูลคดีนะคะ
ก็คุณแม่ป่วยมาตั้งแต่ปีที่แล้วเดือนพฤษภาคมด้วยอาการ
อืม อืม กล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ
กล้ามเนื้ออ่อนแรงก็เหมือนกับว่าไม่มี
ไม่มีแรงอะค่ะ
ที่จะต่อสู้
ใช่ ไม่มีแรงไม่มีไม่มีเออ
ค่ะ คุณพ่อรองบอกว่าเปรียบเทียบแบบเหมือนคนที่กำลังจ่ายกระแสไฟทั่วร่างกายอยู่ดีๆนะคะไฟดับทีละดวงทีละดวงทีละดวงจนกระทั่ง
อืม อืมอืม
บางครั้งนะคะใส่ท่อออกซิเจนให้หายใจแต่ก็บางครั้งก็ไม่มีอาการตอบรับเหมือนกับว่า
ก็เหมือน ใช่
หัวใจหยุดเต้นก็มี
ใช่คุณหมอ
นะคะช่วงกลางคืนก็ต้องปั๊ม
คุณหมอก็ก็บอกไว้ว่า เออ ให้ให้ทำใจเนาะ
คุณพ่อบอกว่า
คุณหมอบอกคุณพ่อ
ไม่ไม่คุณพ่อลองบอกว่าถ้าบอกให้ทำใจนะดิฉันขนลุกเดี๋ยวจับขาตัวเองก่อน
ไม่คุณหมอ
ก็บอกว่าเหมือนหัวใจขาดไม่ก็คือก็บอกก็คือเปรียบดิฉันคุยอีกเรื่องนึงก็คืออ่าแม่แม่ทุมเนี่ยก็คือเปรียบเสมือนหัวใจ
เขาหมอ อืม อืม
ถ้าหัวใจดวงนี้ขาดหายไป
อ๋อ อ๋อ ใช
อื่มเป็นยังไงล่ะ
เขาเนาะ
เขาอยู่มานานมาก
โอ้ยแต่แล้วฉันเศร้า
เขาบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งดิฉันอธิบายไม่จบ
<laughs> ฉันเศร้า ค่ะ
<laughs> เออก็นะชีวิตรัก
ก็เขาเป็นดาราอาวุโสที่ที่เราเห็นเป็นคู่รักเนาะ
อมตะ เป็นกู้ตัวอย่างคู่รักตัวอย่าง
ไปไหนไปไหนก็ไปด้วยกันอะไรอย่างนี้ ตัวติดกันตลอด
ก็ ลูกสาวก็ก็โอเคนะกับแฟน
อืม
ก็เหมือนกันอืม
ก็โอเคใช่ไหมคะ อืม
น้อง
ยุ้ยเขามูลคดี
น้องยุ้ยเองก็มีแฟนก็ดิฉันลืมชื่อเห็นไหมแม่พอรุ่นดิฉันเนี่ยดิฉันลืมเอ๊ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะน้องก็ก็ตอนนี้ครอบครัวก็น่ารักนะ
ก็อบอุ่นก็ปกติดีเนาะ
อืมอืม ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อรองนะเพราะว่า
อืมอืม
บอกว่าจะดูแลให้ดีที่สุด
ใช่ ก็คุณคุณหมอบอกว่าต้องทำใจ
นะจน อืม
อาการมาเป็นขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันหนักมากแล้วไงตั้งแต่ปีที่แล้วเธอนี่จะจะครบรอบหนึ่งปีแล้วนะ
อืม ใช่ค่ะ
ที่ที่แม่ทุมเข้าโรงพยาบาลอื
ใช่ค่ะอืม
ม เป็นอะไรที่เนาะ
เนาะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้แล้วกัน
ภาพข่าวล่าสุดก็ดิฉันเห็นแล้วดิฉันก็สงสารนะ
อืม ค่ะรู้รู้สึกเราจะเหนื่อยๆกันเนาะ <laughs>
แอบ เราก็อื เราคุยเรื่องเศร้าของคุณผู้ชมเนาะจะให้อุกทึกครึกโครมก็อย่างที่บอกนะคะคนไหนที่
เออ เออ
ไม่อยากจะรับก็เรียกรับการรักษาด้วยโรคต่างๆที่ผิดแปลกแต่มนุษย์ก็มาเนี่ยในร่างกายของเราเนี่ยให้ทานก่อนนะคะ
อืม ค่ะ ดูแลตัวเองก่อน
New เค ซี Life Plus ค่ะดูแลตัวเองก่อนเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงอย่างอย่างวัยอย่างพี่เจนี่ก็ถือว่าเสี่ยงแล้วนะคะก็คือสี่สิบตกกระไดทีเดียวนะ
ค่ะ เสียศูนย์เลยใช่ไหมคะคุณพี่
ดิฉันยังโชคดีที่กระดูกแข็งแรงหรือเปล่าสิบขั้นดิฉันลงมาทีเดียวถึงขั้นที่หนึ่ง
ค่ะ ก็คือคุณพี่ไม่อยากรัดค่ะไม่อยากลงไม่อยากเดิน
ลัด แต่โชคดีนะที่แบบว่าก้นกบลงบ้านชาวบ้านเอวยังไง
ใช้เวลา อ๋ออุ้ยตายแล้วคุณพี่ก้นกบลงนี่ก็อันตรายนะ
แรงอยู่ใช่ไหมก็แสดงว่าโชคดีที่แบบว่าร่างกายกระดูกแข็งแรงนิดหนึ่งก็เลย
เออ ก้นกบแข็งแรง
<laughs> มีปัญหา
<laughs> คือก้นกบคุณพี่แข็งแรงนั่นเองค่ะ
เออ <laughs> ก็คือร่างกายเราแข็งแรงเพราะว่าเราก็ไปสปาบ่อยแล้วแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้ออกกำลังกายช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกเลย
ค่ะ ออกกำลังกายบ่อยใช่ไหม อืม
แต่ถ้ามีโอกาสจะถีบปั่นจักรยาน
อืมจะถีบ <laughs> อย่าว่าถีบน้องนะ
จะถีบจักรยานหรือว่าจะปั่นจักรยานแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไปหน้าเดอะมอลล์ไปหาของกินเพืราะฉะนั้นใครอยากเจอพี่เจนปั่นจักรยานก็มาได้เลย <laughs>
อ มอืม เดี๋ยวนะคุณพี่เจนบอกว่าถ้ามีเวลาคุณพี่เจนจะถีบจักรยานหรือปั่นจักรยาน
อ่า
ไปหน้าเดอะมอลล์หาของกินอืมอันสุดท้ายนี่
อ่า
ไม่ออกกำลังกายแล้วนะ
ไม่แต่เราที่เราจะขับรถไปจอดปากซอยใช่ไหมเราก็ปั่นจักรยานไปก็ได้เหงื่อได้อะไรแล้วเรากว่าจะเดินไปถึงตลาดแอปปี้แลนด์มันไกลนะ
อืมอืม อืม
เออต้องเข้าใจด้วยนะ
ก็ได้ก็ได้แรงก็ได้เออได้แรงอยู่
อืมได้แรงแต่ตอนขากลับมีรถก็เริ่มเริ่มจะบังคับไม่ค่อยอยู่เพราะว่ามันหนักมาก <laughs> หัวแล้ว
กับข้าว
กับข้าวหนักมากซื้อทุกอย่างเออแต่ก็พี่เจนเป็นคนกินเยอะนะคะ confirm ขนมจีนนี่หนึ่งกิโลนี่บ่ยั่นนะหนึ่งกิโลนะไม่ใช่หนึ่งตะกร้า
เออใช่ แต่ทำไมเธอถึงผอมอยู่เพราะอะไร
มีเทคนิคนอกจากทานบี